สวัสดีครับ LuckyM กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในวันนี้ ก่อนอื่นเนี่ยฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเผื่อมีคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ดูกัน วันนี้ผมจะพาไปฟาร์มที่ Gingerbread ครับ มาดู Gingerbread ก่อน Gingerbread ที่ Map Toy Factory หนึ่ง ตัวนี้ผมจะมา test ให้ดูว่าถ้าเลเวลผมห่างนะครับ จะอัตราการ drop หรือเงินเนี่ยมันจะมากน้อยขนาดไหน อย่างเช่นตัว Gingerbread ที่ผมจะมาฟาร์มเนี่ยผมจะมาฟาร์มอยู่น่าจะมีประมาณสักสองตัวที่จะโดนนะครับ ก็คือตัวหมีตัวนี้นะครับ หมีน็อต เลือดเนี่ยแสนสี่กว่าๆเอง เลเวลหนึ่งร้อยสิบสี่ form rate ขนาดเล็ก เป็น ไร้ธาตุนะครับ มันก็จะ drop ตัวการ์ดเนี่ยเป็นการ์ดฟ้า แล้วก็มีบล็อก Wepper แล้วก็จะมีบูปินที่จะสามารถขายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีอยู่สามอย่าง แล้วมันก็จะมีตัวน่าจะเป็นพวก Cruiser Down อย่างเงี้ยนะครับ ก็บล็อก Wepper เหมือนกัน แล้วก็ Cruiser ปกตินะครับ อันนี้มันเป็น map แดง แต่ว่าเลเวลเนี่ย ของมันห่างมากกว่า สามสิบ เลเวล ก็คืออัตราการ drop เนี่ยมันจะลดลงมา ถ้าเกิด หนึ่งร้อยสามสิบ drop หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ drop เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้มันอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เพราะฉะนั้นอัตราการ drop เนี่ยมันจะเหลืออยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้เดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูว่าถ้ามัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะลด มากน้อยขนาดไหนเราจะเหลืออยู่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมเนี่ยจะไปยิงหมีน็อตก่อน แต่ผมจะ protect party ไว้ด้วยเผื่อ Cruiser Down มายิงเรา หรือว่า ไอตัว Cruiser ตัวนี้มายิงเรา มันจะได้แบบ monster ไม่ตามเราเป็นพวงนะครับ ก็คือเรา protect party เพื่อให้มันยิงไปด้วยนะครับ Cruiser Down ตัวนี้ นี่ Cruiser Down มันก็จะมีพวก drop Christmas Sock อย่างเงี้ย อ่าก็ขายได้เหมือนกัน ป่ะ เดี๋ยวเราพาไปฟาร์มกันดูนะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว ใช้แต้มเหมือนเดิม ฟังเพลงแล้วก็ใช้แต้มสิทธิ์เรียบร้อย สองร้อยสี่สิบ stamina นะครับ เงินเรามีอยู่ เจ็ดสิบสี่ล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น เจ็ดแสนหกหมื่น แบบนี้เดี๋ยวผมจะกินอาหารเป็นอาหารวิ่งเร็ว นะครับ น่าจะดีที่สุด เพราะว่า map มัน monster มันอาจจะห่างกันหน่อย เดี๋ยวผมพยายามไป จุดที่ monster เนี่ยมัน อยู่ใกล้กันเยอะๆนะครับ แต่ว่า map เนี้ย เลือดของ monster เนี่ยมันอาจจะน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมไม่เป็นห่วงนะครับ ทุกคนในการฟาร์ม เพราะว่าเนี่ยเลือดมันประมาณสักแสนสี่กว่าๆเอง หมีน็อตตัวนี้ยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบ ผมคิดว่ายังไงก็ยิงตายหมด เนี่ยอย่างคูเซอร์เนี่ยเห็นไหมเลือดแค่แสนเดียวเอง นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ไม่ไม่ไม่เป็นห่วงนะครับ แต่ว่ามันจะมีตัวคุกกี้อย่างเงี้ยหนึ่งร้อยแปด จริงๆก็อยากไปฟาร์มคุกกี้นะครับ เพราะว่าอยากได้ตัว ไอ คิว ตัวเนี้ย แต่ว่ามัน เลเวลมันห่างไปอีก แล้วก็ monster ที่มันจะกองกองกันมันน้อย ถ้าเป็นตัวคุกกี้นะครับ ในส่วนของขวัญเนี่ยจริงๆแล้วก็ อาจจะมีโดนบ้างนะครับ อาจจะได้ Frozen Heart มาบ้างด้วยเหมือนกัน อืม อ่ะ เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันดู ก่อนอื่นเดี๋ยวผมไปเก็บขยะของมันก่อน ขยะจะเป็นบ๊อบเวฟเปอร์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หกร้อยสามสิบ มันขึ้นขึ้นลงลงประมาณ หกร้อย แปดร้อย ถึง เก้าร้อย ก็ยังมีนะครับ ในช่วงที่ บริจาคขยะอะไรแบบนี้ มันก็จะสามารถเพิ่มขึ้นไปได้นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ หกร้อยสามสิบ อ่ะ เดี๋ยวผมเก็บเข้าไปก่อน ตัวอื่นไม่น่าจะมีแล้วแหละ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเราจะได้มาทั้งหมดกี่อัน บางคนเนี่ยก็อาจจะฟาร์มเพื่อไป เขาเรียกว่าอัพ แปนอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน อ่ะไป เมื่อกี้กินอาหารยังยังไม่ได้กิน โอเค ผมลืมอะไรหรือเปล่า ไม่น่ามั้ง อ่ะ ไป เจ็ดสิบสี่ล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น ไปที่ map Gingerbread นะครับ แล้วก็ไปที่ Toy Factory หนึ่ง ทำไมผมถึงเลือก Toy Factory หนึ่ง ก็เพราะว่า Monster มันจะเยอะกว่า คือผมเนี่ยอยากจะยิง สาม ดอกเนี่ยให้ได้มากที่สุด ผมก็เลยมาฟาร์มตรง map หนึ่งจะดีกว่านะครับ อันนี้เห็นไหมถ้าเกิดบางทีเนี่ย cruiser มันตามนะครับ cruiser ในตัวของ cruiser ดาวอย่างเงี้ย มันก็จะลุมเราไปเรื่อยๆ พอเราเดินไปยิงมันก็ตีเราอีก ตีไปตีมามันจะกลายเป็นกองกับเราเยอะเป็นแถวเลยนะครับ แล้วทำให้การตี monster ของเราเนี่ยมันจะยากขึ้น ที่ผมจะมาฟาร์มก็คือกลาง map เลยเห็นไหมครับ มันจะมี cruiser ด้วย มันจะมีคุกกี้ด้วยที่อาจจะแซมๆกันไปนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะนับแค่ว่าผมเนี่ยได้บล็อกเวฟเปอร์กี่อันแล้วกัน เดี๋ยวดูชแวบก่อนว่ามันมี ไอ คิว กี่อัน เฮ้ยเผื่อได้เยอะก็ได้นะ อ้าวอยู่ไหน สองร้อยเก้าสิบสี่ อัน เผื่อมันจะเพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับ แล้วก็มี Frozen Heart สองร้อยหกสิบสาม อัน อ่ะผมกดโซ่คูณสี่ก่อน สองอันเหมือนเดิม เดี๋ยวเราก็จะไปฟาร์มกัน skill นะครับ ก็เซตเป็น สี่ อันเหมือนเดิม True Sight Wind Walk Exit Break แล้วก็ยิงแบบดาวกระจาย จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดใคร damage ไม่ถึงเนี่ย เอา skill นี้มาใส่ด้วยก็ได้นะครับ แต่ว่า skill นี้มัน delay สามสิบ วินาทีเอง พอเวลาเรายิง สามสิบ วิปุ๊บ มันต้องใส่ skill อีกแล้ว ใส่ skill อีกแล้วนะครับ บางทีมันทำให้แบบการยิงของเราเนี่ย มัน มันช้าลง ผมก็เลยถ้าเกิดใครเนี่ยมี damage อยู่แล้ว ก็ไม่ต้องใส่ skill นี้นะครับ อ้าว ค้าง <laughs> กดไม่ได้อ่ะโอเค เราเอาออกไปยัง โอเค เอาออกไปแล้วนะ แล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับ เป็น skill ขี่หมา ทำให้เราแบบวิ่งเร็วขึ้น การฟาร์มของผมเนี่ย ผมจะฟาร์มฟาร์มตรงกลางนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นการเน้นหมีน็อต อ่า ก็จะมีหมี คือจริงๆแล้วได้ทุกอันเลยนะ มันแซมๆทุกอันเลยนะเนี่ย อืม เนี่ยหมีมี cruiser นะครับที่เป็น cruiser ดาวอ่าเห็นไหมอันนี้ก็ตามเรามาสัก ห้าหกตัวแล้วเนี่ย อ๋อ มี protect อ๋อ อ่ะเราลองฟาร์มกันดูนะครับ เดี๋ยวผมใส่ Protect Party ไว้ด้วยนะครับเผื่อ มีตัวไหนมาตีเราเราจะได้ ตี มันไปด้วยนะครับอ่า เนี่ยไหมเออมันเป็นคุกเอ้าผมกดผิดเออต้องเอาแค่ teddy bear อย่างเดียวนะครับ ก็ว่ามันเดินไปตีทุกตัวเลย เนี่ยมันก็แซมแซมโดนตัวนู้นตัวนี้ไปด้วยเยอะแยะนะครับ ในวันนี้ที่มาฟาร์มเนี่ยก็คือผมอยากให้เพื่อนๆดูว่าถ้าเกิดเราห่างสัก สี่สิบกว่าเลเวลเนี่ยก็คืออัตราการ drop เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นยังไงบ้าง เงินจะได้ สักสามล้านไหมเหมือนที่เราไปฟาร์มปกติแล้วก็ของเนี่ยคือของต้องบอกเลยว่า map เนี้ย ขยะมันแพงอยู่ตลอดอยู่แล้วชิ้นไหนก็แพง ก็เลยอยากมาดูว่าถ้าเกิดเราฟาร์มจริงๆเนี่ยมันจะพอเป็นไปได้ไหมนะครับ ดู เอช พี สำรองก่อนโอ้ยมีอยู่ สามหมื่นเก้าพัน ผมว่าเดี๋ยวผมไปทำเพิ่มก่อนดีกว่าน่าจะไม่พอ ขอหาสถานที่ทำก่อน เออตรงนี้ได้ไหม เผื่อใครนะครับยังทำอาหารสำรองไม่เป็นนะครับก็มาที่นี่อันแรกสุดเลยเราใช้ นี่อันนี้ สองพัน เอออันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยก็คือใช้ อะไรก็ได้นะครับที่เป็นแบบ ครึ่งดาวใช่ไหมอันนี้ครึ่งดาวนะครับ ทำไป ขอทำอีกสักอันหนึ่งนะครับ อ๋อเดี๋ยวอาหารวิ่งเร็วเราก็หายสิอย่างนี้ <laughs> เออต้องกินอาหารวิ่งเร็วใหม่อ๋อไม่เป็นไร อาหารวิ่งเร็วเราจะหายไปด้วยอ่ะต้องกินใหม่ แอบมาทำอาหารก่อน อ๋อ นี่ผมมีทำไว้ด้วยนี่ แต่ยังไม่ได้กิน เรากินสักเก้าเก้าเก้าสองอันละกัน น่าจะพอ เนี่ยพอเรากินมันมันทับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องกินอาหารใหม่อีกรอบหนึ่ง ไม่เป็นไร เรียบร้อยเรามาฟาร์มกันต่อนะครับ ตอนนี้ได้มา สี่สิบแปด อันและในเวลา แปด นาที อ่ะ มาเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะได้มากน้อยขนาดไหน เนี่ยมันก็จะโดนหมีด้วยนะครับ ตัวไหนอยู่ข้างๆก็จะโดนหมด เพราะว่าเรายิงแบบสามดอกเดี๋ยวผมก็จะปล่อยฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผมมีไปฟาร์มมาเรียบร้อยนะครับ สองร้อยสี่สิบ stamina เรามาดูกันดีกว่าว่าเราได้อะไรบ้าง เงินสดนะครับ ก็ไม่หวือหวาได้มาประมาณสักล้านหกล้านเจ็ดเองนะครับ ตัวเงินสด ตัวบล็อกเวปเปอร์จะได้อยู่ที่ สองพัน กับ เจ็ดสิบแปด ชิ้น ก็ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำสรุปกันดีกว่า แมปนี้ที่บอกนะครับ มันอาจจะมีเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ไม่ได้เอามารวมกัน สรุปแล้วในแมป Gingerbread Toy Factory หนึ่ง เราจะได้เงินสดเนี่ยประมาณ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บล็อกเวปเปอร์อยู่ประมาณสักล้านสามนะครับ เพราะฉะนั้นรวมกัน สองร้อยสี่สิบ stamina เนี่ยอยู่ประมาณสัก สาม ล้านโดยประมาณนะครับ ก็คือมันอาจจะมีขยะเล็กๆน้อยๆที่เราไม่ได้เอามาคิดด้วย มันก็อยู่ประมาณสักสามล้าน อืม ก็ถือว่าน้อยนะครับ อย่างที่บอกวันนี้ลองมาฟาร์มให้ดูว่าถ้าเรารีเวลห่าง อันนี้มันห่างอยู่ประมาณสัก ห้าสิบรีเวลนะครับ อัตราการ drop เนี่ยมันอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะเป็นยังไงบ้างก็คือ ก็ถือว่าได้น้อยนะครับ ถ้าเราไปฟาร์ม map อื่นเนี่ย รวมขยะแล้วรวมเงินสดแล้วเนี่ย เราได้อยู่ประมาณสัก ห้า ล้านเห็นจะได้นะครับ โดยประมาณที่เราเคยไปฟาร์มหลาย ๆ ที่กัน เงินสดเนี่ย ตกเลยก็คือ สาม ล้านต้นๆนะครับ แต่ว่า map เนี้ยแค่รวมขยะรวมเงินสดมันแค่ สาม ล้านเองก็ถือว่าน้อยนะครับ ถ้าเกิดใครเนี่ยจะเอาไปฟาร์มเนี่ยแนะนำเนี่ย ไป map อื่นดีกว่าที่เป็นฟาร์มเงินสด หรือว่าใครจะหาขยะตัว Block Wrapper เนี่ย ผมคิดว่าถ้าเราเอาไปฟาร์ม map อื่น แล้วมาซื้อ Block Wrapper ยังคุ้มกว่าด้วยนะครับ ถือว่า map นี้ก็ไม่แนะนำสำหรับคนที่รีเวลห่างเกินนะครับ อย่างเช่นตัวหลักอย่างเงี้ยจะมาก็ไม่คุ้มไม่คุ้มเลยนะครับใน map นี้ เอาเป็นตัวรองจะดีกว่า ตัวรองที่รีเวลสักไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ อย่างเงี้ยมาฟาร์มเนี่ยจะคุ้มๆเลย เพราะว่า map เนี้ยขยะเยอะด้วย แล้วก็ monster เป็นสีแดงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเอาตัวรองมาฟาร์มดีกว่า ตัวหลักฟาร์มไม่คุ้มนะครับ วันนี้ก็มาลองให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง LuckyM กันด้วยนะครับ ถ้ามีกระดิ่งจะได้แจ้งเตือนนะครับสำหรับคลิปใหม่ๆที่มา วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ